นี่คือหนังที่สร้างจากเกม Minecraft โดย ผมเองและที่ผ่านมาผมก็ได้ทำคลิปสร้างหนังจากเกม Minecraft มาแล้ว สอง เรื่อง โดยใช้กระบวนการในการสร้างหนังจริงๆ หรือหลัก สาม พี อย่างที่ผมเคยบอกไป แต่ว่ามันจะมีอยู่ หนึ่ง พี ที่ผมอาจจะไม่ได้อธิบายถึงวิธีการทำงานทั้งหมด ซึ่งนั่นก็คือ Production หรือขั้นตอนการถ่ายทำดังนั้น ในวิดีโอนี้ผมเลยจะพาทุกคนเข้าสู่โลกและศาสตร์ในการถ่ายทำภาพยนตร์ ในเกม Minecraft อะนะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า การถ่ายทำภาพยนตร์คืออะไร การถ่ายทำภาพยนตร์คือกระบวนการหนึ่งในการสร้างหนัง โดยการบันทึกภาพเคลื่อนไหวตามบทภาพยนตร์ที่ได้กำหนดเอาไว้ และถือว่าเป็นขั้นตอนหลัก และหัวใจสำคัญในการผลิตหนังสักเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งการจะถ่ายทำฉากหนึ่งฉากก็จะมีอยู่หลายองค์ประกอบมาก แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาโฟกัสกันแค่ สาม ข้อนี้ เพราะว่าถ้าให้ผมพูดทั้งหมดในคลิปนี้คลิปเดียว เกรงว่าคลิปนี้น่าจะได้ลงอีกทีเดือนสิงหาอย่างแน่นอน แต่ทั้งสามข้อนี้ก็มีส่วนสำคัญในการเล่าเรื่องอยู่แล้วในระดับหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่ตั้งกล้องกดถ่ายแล้วจบ แต่ทุกช็อตในการถ่ายทำล้วนมีความหมายของมัน ซึ่งอย่างแรกเลยนั่นก็คือ Camera Angle หรือมุมกล้อง มุมกล้องหรือมุมระดับที่กล้องใช้ในการถ่ายทำซึ่งจะส่งผลต่อความรู้สึกอารมณ์และการตีความของผู้ชม ต่อสิ่งที่เห็นในภาพยนตร์ ซึ่งการเลือกใช้มุมกล้องที่เหมาะสม ก็จะช่วยเสริมการเล่าเรื่อง และสามารถควบคุมอารมณ์ของผู้ชมได้ ซึ่งการอธิบายทั้งหมดในคลิปนี้ ผมจะใช้ mod ที่มีชื่อว่า Flashback มาใช้ในการถ่ายทำและอธิบายถึงขั้นตอนการทำงานทั้งหมดในคลิปนี้ และผมก็ขอทุกคนเตรียมกระดาษกับปากกาให้พร้อม เพราะเดี๋ยวผมจะมีแบบฝึกหัดเล็กๆ ให้ทุกคนลองทำดูตอนท้ายคลิปด้วย เพราะฉะนั้นดูให้จบคลิปด้วยล่ะ เรามาเริ่มกันที่มุมยอดนิยม นั่นก็คือ Medium Shot โดยลักษณะการถ่ายช็อตนี้คือการถ่ายจากเอวขึ้นไป เห็นตัวละครชัดเจน และตัวกล้องจะไม่ได้อยู่ห่างหรือใกล้ตัวละครมากเกินไป โดยส่วนใหญ่จะใช้มุมนี้ในช่วงที่ต้องการโฟกัส ท่าทางหรือการพูดของตัวละคร ซึ่งใช้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ เหมาะแก่การสนทนา ต่อมาคือ long shot โดยลักษณะจะเห็นตัวละครทั้งตัว และเห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบ เราจะเห็นช็อตนี้ได้บ่อย ในช่วงที่ผู้กำกับอยากจะเห็นว่าตัวละครอยู่ที่ไหน และสภาพโดยรอบเป็นยังไง ต่อมาคือ close up โดยลักษณะจะเห็นเป็นใบหน้า หรือวัตถุบางอย่างแบบเต็มเฟรม เราจะเห็นช็อตนี้ได้บ่อย ในช่วงที่ต้องการโฟกัสวัตถุ หรืออารมณ์ความรู้สึกของตัวละคร และนอกจาก close up ธรรมดา ก็ยังมี extreme close up หรือการซูมให้เห็นเฉพาะจุด เช่นที่เห็นได้บ่อยๆนั่นก็คือดวงตา ส่วนใน Minecraft เราจะเห็นการถ่ายแบบนี้ได้บ่อยมากๆ ในคลิปที่โชว์กราฟิกต่างๆ แต่ผมอาจจะไม่ได้ทำทุกคนดูนะครับ เพราะผมก็ว่าของผมจะระเบิดก่อนที่จะได้ลงคลิปนี้ ต่อมาคือ Extreme Long Shot หรือการถ่ายจากระยะไกลมากๆ เพื่อเห็นภูมิประเทศหรือฉากกว้างๆ ซึ่งเราจะเห็นได้บ่อยในช่วงเริ่มต้นของหนัง ช่วงเปลี่ยนฉากหรือช่วงที่อยากเห็นภาพรวมโดยรอบทั้งหมด เราเลยสามารถถ่ายช็อตนี้ให้เห็นโลกอันกว้างใหญ่ และถ้ายิ่งใช้คู่กับ mod Distant Horizon บอกได้เลยว่าช็อตนี้จะดูสวยงามมาก ส่วนต่อมาคือ High Angle หรือเป็นการตั้งกล้องสูงกว่าตัวละคร และมองกดลงมาอีกที ซึ่งช็อตง่ายๆอันนี้ก็สื่อเห็นถึงความอ่อนแอ ถูกคุกคาม แต่ถ้าเอาไปถ่ายจริงๆ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ในด้านลบแบบนี้ก็ได้ และเมื่อมีสูงก็ต้องมีต่ำ นั่นก็คือ low angle โดยจะเป็นการตั้งกล้องต่ำกว่าตัวละคร และมองเสยขึ้นไป ซึ่งเราเห็นช็อตนี้ได้บ่อยมาก ในหนังฮีโร่ เพราะอันนี้จะให้ความรู้สึกมีอำนาจและน่าเกรงขาม แต่ขอตัดกลับมาด้วย over shoulder shot หรือเรียกง่ายๆว่ามุมผ่านไหล่ ซึ่งจะได้บ่อยที่สุดในช่วงที่ตัวละครมีบทสนทนา และยังทำให้เหมือนกับว่าผู้ชมอยู่ในเหตุการณ์นั้นอีกด้วย ซึ่งผมเคยเอาช็อตนี้มาใช้ในหนังเรื่องที่แล้วด้วย ถึงจะไม่มีบทสนทนา แต่ก็ขอพามาบนฟ้ากับ Bird Eye View หรือกล้องมุมสูงแบบสูงมาก เหมือนกับสายตาของนกที่กำลังเฝ้ามองเราอยู่ ซึ่งการถ่ายจริงๆก็จำเป็นต้องใช้โดรน เพราะว่าคงไม่มีใครเอากล้องไปติดหัวนกแล้วถ่ายจริงๆหรอก ใช่ไหม ซึ่งใน Minecraft เราก็อาจจะทำเป็นช็อตที่ตัวละครกำลังเดินสำรวจพื้นที่ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน ซึ่งก็ดูเท่ไปอีกแบบ แต่ก็อาจจะดูแปลกเพราะนี่คือ Dutch Angle หรืออย่างที่เห็นนั่นก็คือมุมเอียง ซึ่งนอกจากจะดูเท่แล้ว ยังทำให้รู้สึกสับสน และไม่มั่นคงได้อีกด้วย ส่วนใน mod flashback ก็สามารถทำได้ง่ายๆนั่นก็คือกดติ๊กถูกที่ Camera Roll และปรับได้ตามสบาย แต่ก่อนจะซ้ายก็กลับมางงกันต่อกับ Cowboy Shot ชื่ออาจจะดูแปลก เพราะช็อตนี้ถูกตั้งตามหนังแนวคาวบอย ที่มีฉากดวลปืนกันเป็นเรื่องปกติ โดยจะถ่ายตั้งแต่บริเวณต้นขา เห็นตัวละครครึ่งตัวกับปืนของเขา และสุดท้ายนั่นก็คือ Worm Eye Shot หรือมุมหนอน ซึ่งจะตรงข้ามกับ Bird Eye View แบบสุดๆ เพราะว่ามุมกล้องนี้จะกลับมาสู่ดินแบบดินจริงๆ เพราะว่ามุมกล้องนี้จะอยู่ต่ำมาก ซึ่งเรียกได้เลยว่าแทบจะติดดินกันเลยทีเดียว ส่วนถ้าถามว่าจะเอาช็อตนี้ไปถ่ายซีนอะไรได้บ้าง เออผมเองก็นึกไม่ออกเหมือนกันแฮะ เออเอาเป็นว่าถ้าใครนึกออกก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกัน ผมรออ่านอยู่นะ จริงๆนะ ซึ่งนี่ก็เป็นแค่ส่วนเดียวในการถ่ายทำ และก่อนเราจะไปเริ่มบทต่อไป ผมขอคนละหนึ่งไลค์และไปเจอกันบทต่อไปได้เลยครับ และเมื่อเราทำความรู้จักกับมุมกล้องแล้ว คราวนี้เรามาเจอกับอีกสิ่งหนึ่ง ที่จะทำให้มุมกล้องทั้งหมดดูน่าสนใจยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นก็คือ Camera Movement หรือการเคลื่อนกล้องเองครับ ถ้างั้นเรามาเริ่มกับอะไรง่ายๆก่อน นั่นก็คือ Static Shot หรือการถ่ายทำโดยที่กล้องไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย โดยจะตั้งอยู่นิ่งๆ ไม่ซูม ไม่ขยับแต่อย่างใด อันต่อมาหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี นั่นก็คือ pan ที่ไม่ใช่กระทะ แต่เป็นการหันกล้องไปมา โดยตัวกล้องจะตั้งอยู่ที่เดิม แต่แค่จะหันซ้าย หันขวาแบบนี้ ซึ่ง pan left ก็คือหันไปทางซ้าย ส่วน pan right ก็คือหันไปทางขวาแบบที่ตัวอย่างทำให้ดูตอนนี้เลย ต่อมาคือ dolly ชื่ออาจจะเหมือนปลา แต่คือการเคลื่อนกล้องไปข้างหน้าหรือข้างหลัง โดย dolly in คือไปข้างหน้า ส่วน dolly out คือถอยหลังแบบนี้ อย่างต่อมาอาจจะดูคล้ายกัน แต่ว่าไม่เหมือนกัน นั่นก็คือซูม หรือก็คือการซูมไปข้างหน้า หรือซูมถอยหลังออกมา โดยไปข้างหน้าคือ zoom in ถ้าถอยหลังมาคือ zoom out ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเริ่มมีคนตั้งคำถามแล้วว่า ระหว่าง dolly กับซูมมันต่างกันยังไง โดย dolly จะเป็นการเคลื่อนกล้องไปข้างหน้า หรือถอยหลังกลับมาแบบจริงๆ ส่วนการซูมจะเน้นใช้เลนส์ในการควบคุม โดยที่กล้องจะตั้งอยู่ที่เดิม แต่ dolly จะไปทั้งกล้องเลย อันต่อมาคือ tracking คือการเคลื่อนกล้องตามตัวละครหรือวัตถุ ซึ่งจะเห็นได้บ่อยในช่วงที่ตัวละครกำลังจะเดินไปที่ไหนสักที่ ยกตัวอย่างหนังที่ใช้เทคนิคนี้บ่อยที่สุด นั่นก็คือ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เพราะว่าหนังเรื่องนี้ถ่ายด้วยเทคนิคที่เรียกว่า long take คือการถ่ายยาวโดยที่ไม่ cut โดยตัวกล้องจะเดินตามตัวละครแบบนั้นไปเรื่อยๆ ตามแผนการถ่ายทำต่อมาคือ trucking ซึ่งก็จะคล้ายกับ tracking แต่ว่า tracking จะเป็นการถ่ายตามตัวละครจากข้างหน้า หรือข้างหลังเป็นหลัก ส่วน trucking จะเป็นการถ่ายตามจากด้านข้าง ขนานไปกับตัวละคร ซึ่งถ้าใครยังนึกภาพไม่ออก ก็ดูตามคลิปที่ผมทำเปรียบเทียบไว้ตอนนี้เลยครับ อย่างต่อมาคือ arc shot หรือการหมุนกล้องรอบๆตัวแบบ ส่วนถ้าใครอยากลองทำตาม ก็สามารถทำได้ สอง วิธี อันแรกคือการ mark keyframe ทีละอัน จนกว่าจะรอบตัวละครหรือช็อตที่เราต้องการ กับอีกวิธีหนึ่งคือใช้ฟังก์ชันที่มีชื่อว่า Camera Orbit แล้วปรับตรงคำว่า yaw ให้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สามร้อยหกสิบ ก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นวงกลมสวยงามขนาดนั้น แต่ก็พอใช้ได้อยู่ ต่อมาคือ roll หรือการหมุนกล้องตามแกนที่เรามองไปข้างหน้า หรือพูดง่ายๆก็คือ การหมุนกล้องเอียงไปทางซ้าย หรือทางขวาแบบตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ดูอยู่ตอนนี้ ส่วนถ้าใครอยากลองเอาไปทำตาม ก็ให้มากดติ๊กถูกที่ Camera Roll และปรับองศาตามที่เราต้องการได้เลย ต่อมาคือทิวหรือการก้มหรือเงยกล้อง ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะใช้แสดงเห็นถึงความสูงหรือต่ำของวัตถุนั้น โดย tilt up คือเงยขึ้น ส่วน tilt down ก็คือก้มลง และอย่างสุดท้ายคือ handheld ซึ่งก็คือการถือกล้องถ่ายด้วยมือของตากล้องเอง ซึ่งภาพก็จะมีความสั่นอยู่เล็กน้อย แต่นั่นแหละก็คือเสน่ห์ของการถ่ายด้วย handheld ส่วนถ้าใครอยากลองไปทำตาม ก็ให้มากดติ๊กถูกที่ Camera Shake และปรับสองอันนี้ให้อยู่แค่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด พอ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพสั่นตามสไตล์ handheld มาแล้ว ซึ่งทางมุมกล้องและ movement ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ และเรามักจะเห็นในหนังทุกเรื่องอยู่แล้ว เพื่อให้คนดูอินไปกับเรื่องราวณตรงนั้น แต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้สังเกตเห็น แต่หารู้ไหมว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเป็นการแยกระหว่างหนังธรรมดาทั่วๆไปกับหนังที่แค่เห็นซีนเดียว ก็รู้ได้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา ซึ่งนั่นก็คือ composition หรือองค์ประกอบของภาพ องค์ประกอบของภาพหรือ composition คือการวางตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในเฟรมนั้นๆ เช่น ตัวละคร ฉากหลัง แสง สี และมุมกล้อง เพื่อให้ภาพสามารถสื่อสารความหมาย และดึงดูดสายตาของผู้ชม แล้วทำไม composition ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะ โดยในทางสายตาจะทำให้ซีนนั้นๆ ดูดีมากยิ่งขึ้น สามารถบอกผู้ชมได้ว่าควรมองไปที่ตรงไหน และเพิ่ม visual ในการเล่าเรื่องได้อีกด้วย โดยอย่างแรกที่เราจะมาพูดถึงเลยนั่นก็คือ rule of third หรือกฎสามส่วน คือการแบ่งเฟรมออกเป็น เก้า ส่วน โดยใช้เส้นสมมุติ แบบที่ผมกำลังขึ้นให้ทุกคนดูอยู่ตอนนี้ โดยบริเวณจุดตัดของแต่ละเส้นตรงนี้ จะเป็นจุดที่สามารถโฟกัสได้ง่าย ซึ่งถ้าเราเอาวัตถุไปอยู่ในตำแหน่งของจุดตัดนี้ จะทำให้สิ่งนั้นดูเด่นขึ้นมา ซึ่งคนที่เป็นช่างภาพก็น่าจะรู้จักกฎสามส่วนกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว และเราสามารถเอาเทคนิคนี้มาใช้ในการถ่ายคลิป Minecraft ได้ด้วยเช่นกัน โดยให้กดติ๊กถูกที่คำว่า Rule of Third Guide แล้วตารางเก้าช่องก็จะขึ้นมาแล้วใช้ได้เลยทันที ต่อมาคือ leading line หรือเส้นนำสายตา โดยจะเป็นการจัดวางองค์ประกอบของภาพ เพื่อให้สายตาไหลไปตามภาพได้อัตโนมัติ ถ้าฟังแล้วงงก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าจากภาพตรงนี้ ทุกคนคิดว่าอะไรคือเส้นนำสายตาในซีนนี้ ถนน เพราะเส้นตามแนวถนนตรงนี้ มันจะพาทุกคนไปยังตัวเอกที่ยืนอยู่ตรงนี้ แถมให้อีกอัน ทุกคนคิดว่าอะไรคือเส้นนำสายตาในซีนนี้ คำตอบคือทั้งหมดที่เห็นในฉากนี้ คือเส้นนำสายตาที่จะรวมจุดโฟกัสทั้งหมดไปยังจุดเดียว ซึ่งนั่นก็คือตรงนี้ อย่างต่อมาคือ Center Framing หรือการจัดวางตรงกลางเฟรม จะเป็นคนหรือสิ่งของก็ได้ ซึ่งเป็นการสร้างจุดสนใจที่ดูเรียบง่าย แต่ความรู้สึกที่มั่นคง และโดดเด่นไปพร้อมๆกัน ส่วนใน Minecraft ถ้าเรามากดที่ถูกที่คำว่า Center Guide ก็จะขึ้นมาเป็นเส้นตัดกลางจอแบบนี้ทำให้วางเฟรมได้ง่ายขึ้น ต่อมาคือ Negative Space หรือพื้นที่ว่าง หรือก็คือการเว้นพื้นที่ว่างไว้รอบๆตัวแบบ ซึ่งจะช่วยดึงดูดความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามีบางอย่างหายไป และเหมือนกับว่ามีแค่เราคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ท่ามกลางสถานที่หรือโลกที่ว่างเปล่า ต่อมาคือ framing within the frame หรือกรอบในกรอบ โดยจะใช้สิ่งของในฉากมาล้อเป็นกรอบตัวละคร หรือวัตถุนั้นๆ เพื่อจำกัดมุมมองของเรา ให้โฟกัสสิ่งที่อยู่ในกรอบนั้นโดยอัตโนมัติ ส่วนใน Minecraft ที่เป็นเกมเหลี่ยมๆอยู่แล้ว การสร้างกรอบหรือเฟรมมาใช้ในการถ่ายทำก็ดูจะไม่ยากเท่าไหร่ อย่างอันนี้ผมลองใช้แค่ประตูธรรมดา ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็ออกมาดูดีแล้วในระดับหนึ่ง ซึ่งก็สามารถ create ได้ตามจินตนาการเลยว่าจะถ่ายช็อตนี้ออกมายังไง และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือการแบ่งเฟรมออกเป็น สาม ระยะ ได้แก่ foreground middle ground และ background อย่างแรกคือ foreground หรือฉากหน้า คือส่วนที่จะอยู่ใกล้กล้องมากที่สุด อาจจะใช้เป็นกรอบธรรมชาติ หรือ layer หน้าเพื่อมิติทางภาพ ต่อมาคือ middle ground หรือตรงกลาง ซึ่งจะเป็นจุดที่ตัวละคร หรือวัตถุที่เราต้องการจะโฟกัส จะอยู่ในจุดนี้ และสุดท้าย background หรือฉากหลัง ซึ่งก็คือฉากหรือบรรยากาศโดยรอบที่เป็นเหมือนฉากหลังของสถานที่หรือเซนนั้นๆซึ่งทั้งสามระยะนี้มีหน้าที่เหมือนกันคือ การสร้างมิติทางภาพให้มีความลึกช่วยในการเล่าเรื่อง และช่วยทำให้คนดูโฟกัสในสิ่งที่ควรจะโฟกัสเป็นหลัก และนี่ก็คือองค์ประกอบของการถ่ายทำซึ่งที่จริงนี่ก็เป็นเพียงแค่ไม่กี่ส่วน จากหัวข้อทั้งหมดที่ผมได้ขึ้นให้ทุกคนดูไปก่อนหน้านี้ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญ และเป็นการปูพื้นฐาน ก่อนที่เราจะไปเรื่องต่อๆไป เช่นเรื่อง lighting และ art direction เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ในคลิปต่อๆไปอย่างแน่นอน และก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ โดยตอนท้ายคลิปผมจะมีแบบทดสอบให้ทุกคนลองทำดู ซึ่งนั่นก็คือผมจะมีหนังสั้นเล็กๆ ที่ผมทำขึ้นมา โดยผมจะให้ทุกคนลองพิมพ์คอมเมนต์มาว่า ในเรื่องนี้ผมใช้มุมกล้องและ movement แบบไหนบ้าง ซึ่งคนที่ตอบถูกทั้งหมดก็ไม่ได้อะไรหรอก แค่ได้มาลองถ่ายกันเล่นๆสนุกๆ และถือว่าเป็นการทบทวนทั้งหมดไปในตัว และสุดท้ายผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าคุณเป็นคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็ช่วยฝากกด sub ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไร หรือถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาเสนอผมได้ เพราะผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วอย่างแน่นอน และเจอกันคลิปหน้านะครับผม